สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนนะครับ วันนี้วิชาการงานอาชีพ กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิม ในสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องของงานบ้าน ครูได้สอนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมไปเรียบร้อยแล้ว มาวันนี้นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยที่1อยู่นะครับ เรื่องของงานบ้าน แต่ว่าคงเป็นเนื้อหาเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่1นะ เรื่องของงานบ้านนั้นเนื้อหามีเยอะนะครับ แล้วก็เราก็เรียนกันมาหลายชั่วโมงแล้วหลายครั้งแล้ว วันนี้ก็คงเป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่1นะครับ สำหรับเรื่องที่จะพูดถึงวันนี้ หัวข้อก็คือ จิตสำนึกนะครับ จิตสำนึกการใช้พลังงานและทรัพยากร อย่างประหยัดและคุ้มค่า อันนี้คือหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ อ้าวจิตสำนึกทำไมต้องเรียนเรื่องจิตสำนึกการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า นักเรียนครับ ในชีวิตประจำวันของเรานั้น จำเป็นต้อง ใช้พลังงานและทรัพยากรต่างๆ นะครับ ใช้ตลอดเวลาทุกวินาทีนะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เอาง่ายๆ ตั้งแต่ตื่นนอนเอาตื่นนอน เข้าห้องน้ำเราก็ใช้น้ำเข้าห้องน้ำเราก็เปิดไฟ เราต้องใช้ไฟฟ้า เราต้องใช้ทรัพยากรน้ำ เมื่อเราใช้ทุกวันนะครับ ทรัพยากรเหล่านี้ก็ลดน้อยลง นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีจิตสำนึกนะครับ จิตสำนึกคืออะไร จิตสำนึกคือการตระหนักรู้ ตระหนักรู้ รู้จักใช้ นะครับ ใช้อย่างไรให้เกิดการประหยัด เกิดความประหยัด และเกิดความคุ้มค่า นะ เดี๋ยวไปดูวันนี้มีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของจิตสำนึกการใช้พลังงาน อย่างประหยัดนะครับ การใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับ
จิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า จิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าหมายถึง ความเข้าใจถึงสาเหตุ หรือเหตุผลของการประหยัด การร่วมมือกันเพื่อรักษา ควบคุมดูแล หาวิธีการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีอยู่ให้เหมาะสม และเป็นไปตามความจำเป็น รวมถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรม หรือโครงการที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัด ตลอดจนกระตุ้นและสนับสนุนให้ทุกคนในครอบครัว สังคม และประเทศชาติ มีส่วนร่วมในการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
อ้าวรับชมวิดีโอจบเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับ จิตสำนึกการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า นะเมื่อกี้ครูบอกไปจิตสำนึกคืออะไรจิตสำนึกคือการตระหนักรู้ รู้ว่าจะใช้อย่างไรให้ประหยัดรู้ว่าทรัพยากรนั้น มันลดน้อยลงทุกวัน นะครับรู้เราต้องรู้ก่อนนะ รู้ว่าเป็นอย่างไรทำไมถึงต้องประหยัด นะครับ เอาต่อไปจะพูดถึงเรื่องของสาเหตุ ที่ต้องใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัด ทำไมต้องประหยัด ทำไมไม่ใช้ให้มันเต็มที่เลยนะครับ วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านทำไมไม่เปิดแอร์ทำไมไม่เปิดพัดลมทิ้งไว้ เพราะอะไร นะครับ ทำไมไม่เปิดทิ้งไว้เลยเวลากลับมาบ้านเข้าบ้านมาก็จะได้เย็นเลยนะครับอากาศก็จะเย็นสบายเลย ไฟฟ้าหลอดไฟทำไมไม่เปิดทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเลยให้มันสว่างอยู่ตลอดเวลาทำไมเราต้องปิด นะครับเดี๋ยวเราไปชม วิดีโอ สาเหตุนะครับวิดีโอแอนิเมชันการ์ตูน การอธิบายว่า ทำไมเราต้องใช้พลังงานอย่างประหยัด ว่าสาเหตุที่เราต้องประหยัด คืออะไร ก็คือการที่มนุษย์เรานั้น ใช้พลังงาน ใช้ทุกวันนะครับทุกวินาที นักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนลองปิดพัดลมนักเรียนอยู่ได้ไหมครับ ครูเชื่อว่านักเรียนนี่อยู่ได้ไม่นานหรอกนะครับถ้าไม่มีพัดลมไม่มีแอร์เพราะหลายคนนั้นเปิดตลอดใช้ตลอดนะครับ ใช้ไฟฟ้าตลอดเลยนะครับนักเรียนลองนึกดูครับ ถ้าไฟฟ้านะครับไฟฟ้าดับเนี่ย ไฟฟ้าดับสัก2 ชั่วโมง นักเรียนลองจินตนาการดูครับ ว่านักเรียน ในช่วงระยะเวลา2 ชั่วโมงนักเรียนจะทำอะไร เอาเล่นโทรศัพท์ก็ไม่ได้อีกแล้วเอาเพราะว่าแบตเตอรี่หมดมือถือหมดนะ แบตใน power bank ก็หมดนักเรียนจะทำอะไร นักเรียนดูทีวีได้ไหมครับนักเรียนดูทีวีดูไม่ได้ ร้อนเปิดแอร์ก็เปิดไม่ได้ จะทำอาหาร เอาทำอาหาร ถ้าเป็นเตาแก๊สใช้ได้อยู่แต่ว่าเป็นไมโครเวฟ กระทะไฟฟ้าอะไรพวกนั้นก็ใช้ไม่ได้ นักเรียนครับเห็นไหม เราต้องรู้จักนะครับรู้จักคุณค่าของ พลังงาน เอาทีนี้นะครับทีนี้อย่างที่บอกไปเดี๋ยวจะให้ชมวิดีโอ นะครับวิดีโอในการพูดถึงสาเหตุ ที่เราต้องใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัด มีอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย
สาเหตุที่ต้องใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัด 1. ประชากรเพิ่มขึ้น ความต้องการใช้พลังงานและทรัพยากรก็เพิ่มตามขึ้นไปด้วย 2. มนุษย์ใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ทั้งในการดำเนินชีวิตและการทำงาน 3. ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพลังงานและทรัพยากรที่มนุษย์ต้องใช้เป็นประจำ สูงขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจของโลก เช่น ราคาน้ำมัน ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า 4. การสร้างพลังงานและทรัพยากรทดแทนยังไม่แพร่หลาย
อ้าวรับชมวิดีโอเรื่อง สาเหตุนะครับสาเหตุที่ต้องใช้พลังงานอย่างประหยัดรับชมกันไปแล้ว นะก็จะมีอยู่4ข้อนะครับ1มนุษย์เราเพิ่มมากนะครับมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ความต้องการใช้พลังงานก็มากขึ้นตามไปด้วยเมื่อใช้ทุกวันมันก็หมดไป นะ2เมื่อมนุษย์ใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง นะครับ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน วันหนึ่งมันก็คงหมดไปนะครับ3สาเหตุที่ต้องประหยัด ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ค่าใช้จ่าย ในการที่เราต้องจ่ายหมดไปกับค่าพลังงานต่างๆแล้วก็4นะครับ4เมื่อกี้เขาบอกไปก็คือการสร้างพลังงานและ ทรัพยากรทดแทนยังไม่แพร่หลายนะครับก็คือใช้มากกว่า ใช้สิ้นเปลืองมากกว่าที่เราสร้างขึ้นมาทดแทน นะอย่างเช่น เอายกตัวอย่างง่ายๆวันนี้คนตัดต้นไม้ไป100ต้น แต่เราปลูกต้นไม้100ต้นถามว่ามันโตไวเท่ากับต้นไม้ที่เราตัดไปไหมครับไม่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องประหยัด อันนี้หัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ เอาเรียนเรื่องพูดถึงเรื่องจิตสำนึกไปแล้วพูดถึงเรื่องประหยัดสาเหตุที่ต้องประหยัดไปแล้ววันนี้พูดถึงเรื่องแนวทาง สุดท้ายนี้พูดถึงเรื่องแนวทางการมีส่วนร่วม นักเรียนรู้แล้วว่าจิตสำนึก ที่จะต้องประหยัดพลังงานคืออะไร รู้แล้วว่าสาเหตุที่ต้องประหยัดพลังงาน มีอะไรบ้าง แต่ รู้อย่างเดียวมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับไม่เกิดประโยชน์อันใดสักอย่างเลยนะครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องลงมือปฏิบัติ โดยการมีส่วนร่วม นะครับมีส่วนร่วมในที่นี้ก็คือการใช้พลังงานอย่างประหยัด ใช้น้ำอย่างประหยัดทำอย่างไรคุ้มค่า ใช้อย่างคุ้มค่าใช้อย่างประหยัด ก็ถ้าไม่จำเป็น เราก็ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับ เอาใหม่นะครับการใช้น้ำอย่างประหยัด ก็ใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็น นะ ใช้เท่าที่จำเป็นไม่ทำลายแหล่งน้ำนะครับ อยู่ที่บ้านก็ตรวจสอบ การรั่วไหลของน้ำนะครับจากท่อน้ำ สายยางต่างๆ นะ นะครับการรดน้ำต้นไม้ก็เหมือนกัน นะครับการรดน้ำต้นไม้ก็ควรจะรดในตอนเช้านะครับขณะที่อากาศเย็นก็จะช่วยประหยัดน้ำมากกว่ารดน้ำตอนแดดจัด อันนี้เล็กๆน้อยๆก็ถือเป็นการประหยัดนะครับ การซักผ้าก็ต้องใช้น้ำ การซักผ้าด้วยมือ และรองน้ำแค่พอใช้ ไม่เปิดน้ำ ไหลทิ้งไว้ตลอดเวลา นะครับเปิดแค่พอใช้ใช้ซักแค่ไหนก็เปิดแค่นั้นไม่ต้องเปิดไว้ตลอด นะ น้ำสุดท้ายของการซักผ้าสามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือวิธีการประหยัด จากการใช้น้ำ นะ อย่างเช่นน้ำสุดท้ายจากการซักผ้าที่บอกไปนะครับว่านำไปรดต้นไม้ได้แทนที่เราจะเปิดสายยางนะครับเอาน้ำไปฉีดต้นไม้เราก็ไม่ต้องเปิด นะครับเราไม่ต้องเปิดน้ำ สายยางไปฉีดรดน้ำต้นไม้อีกละเพราะเราใช้น้ำสุดท้ายจากการซักผ้า น้ำสุดท้ายจากการซักผ้าถ้าเราเททิ้ง ก็ทิ้งไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมองให้เห็นประโยชน์ที่สำคัญ ว่าสิ่งนั้น ยังสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อีกหรือไม่ นะ โอเคนะครับ การอาบน้ำนะครับนักเรียนต้องปิดน้ำนะครับขณะที่นักเรียนอาบน้ำสระผมฟอกสบู่แปรงฟัน ถ้านักเรียนทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับนักเรียนไม่จำเป็นต้องเปิดน้ำทิ้งไว้ แล้วก็เปิด เฉพาะ ในขั้นตอนหรือว่า กิจกรรมที่เราต้องการใช้น้ำนะครับอย่างเช่นฝักบัวอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลา นะครับตอนถูสบู่นักเรียนก็ ปิดก็ได้นะครับฝักบัวหรือว่าเปิดให้มันไหล น้อยๆก็ได้นะครับ ก็ลองหาแนวทางดูนะครับลองมีส่วนร่วมว่าเราจะทำยังไง เพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน นะเรื่องของไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับเรื่องของไฟฟ้าก็เหมือนกันสิ่งง่ายๆก็คือไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้ เมื่อเราไม่ใช้งานอย่างเช่นทีวีอย่างนี้นะครับถ้านักเรียนไม่ดูนักเรียนก็ไม่ต้องเปิดทิ้งไว้นะครับเปิดทิ้งไว้ก็เปลืองไฟเปล่าๆ การใช้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟก็มีส่วนที่ทำให้เกิดความประหยัดได้ นะครับ เช่น การใช้หลอดไฟ LED นี่นะครับ ก็จะช่วยประหยัดไฟได้เยอะ นะ ตู้เย็นก็เหมือนกันนะครับ ตู้เย็นก็ต้องปิดให้สนิท นะเพื่ออะไรก็เพื่อไม่ให้ความเย็นนั้นรั่วไหลออกมา ถ้าความเย็นนั้นรั่วไหลออกมาตลอดอุณหภูมิในตู้เย็นนั้นไม่ได้ระดับ ตู้เย็นก็ต้องทำงานหนักใช้ไฟ เยอะไปอีกนะครับ การรีดผ้า ก็ต้องรีดครั้งละหลายๆตัวนะครับ รีดทีหนึ่งก็ต้องรีดหลายๆตัว ไม่ใช่รีดตัว2ตัวชุด2ชุดนะครับ พอถัดมาอีกวันนึงต้องการใส่ชุดใหม่ก็รีดอีกนะครับ เพราะอะไรเพราะเตารีดต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ ต้องใช้พลังงานมาก กว่าจะทำให้เตารีดร้อนนะครับ มันก็ใช้พลังงานเยอะพอสมควร และสุดท้ายกระดาษ ในเรื่องของการประหยัดกระดาษ เดี๋ยวจะพานักเรียนไปชมวิดีโอนะครับว่าวิธีการใช้กระดาษอย่างประหยัดมีวิธีการอย่างไรบ้าง นะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
การใช้กระดาษอย่างประหยัด ใช้กระดาษถ่ายเอกสารทั้งสองหน้า ส่งผ่านข้อมูลข่าวสารทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์แทนการส่งเอกสารทางไปรษณีย์ ใช้ผ้าเช็ดมือแทนกระดาษชำระ ส่งเอกสารชิ้นเดียวอ่านกันหลายๆคน โดยไม่ต้องทำสำเนา ไม่ใช้จานกระดาษ แก้วน้ำกระดาษ ในงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ นำกระดาษที่ไม่ใช้แล้วมาประดิษฐ์เป็นของเล่น ของใช้ เช่น ทำกล่องใส่ของ จัดเก็บข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์บันทึกข้อมูลต่างๆ เช่น แผ่นซีดี แผ่นดีวีดี หน่วยความจำแบบแฟลชไดรฟ์ แทนการพิมพ์ลงในกระดาษ กระดาษหนังสือพิมพ์ กล่องกระดาษ กระดาษนิตยสาร สมุดหนังสือเก่า และกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว ให้เก็บรวบรวมไปขาย หรือนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของ เครื่องใช้ หรือของตกแต่ง ไว้ใช้ในครอบครัว
เอาจบแล้วนะครับ รับชมวิดีโอเรื่องของการใช้กระดาษอย่างประหยัดจบแล้ว เอาเรามาสรุปนะครับ เรามาสรุปกันวันนี้ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะครับ ก็คือเรื่องของ จิตสำนึกในการใช้พลังงานนะ ในการใช้พลังงานอย่างประหยัดนะครับ ทำอย่างไรใช้อย่างไรจะให้เกิดการ ประหยัด นะและคุ้มค่ามากที่สุด อันนี้ก็คือการตระหนักรู้นะครับ ตระหนักรู้ใช้เป็น ถ้าใช้เป็นนักเรียนครับ ถ้านักเรียนใช้เป็นรู้จักใช้ รู้จักประหยัดก็จะทำให้เกิด ความคุ้มค่าต่อการใช้งาน ต่อการใช้พลังงานต่างๆ ต่อการใช้ทรัพยากรต่างๆ อันนี้คือเรื่องของจิตสำนึกนะครับ จิตสำนึกคือสิ่งที่ต้องรู้ รู้ดีแก่ใจนะครับ รู้หรือว่าตระหนักรู้ในใจ ในตัวเอง นะ ตระหนักรู้ เอาสองหัวข้อที่2นักเรียนได้รับชมวิดีโอไปแล้ว นั่นก็คือเรื่องของสาเหตุ ทำไมเราต้องใช้พลังงานอย่างประหยัดทำไมเราต้องใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า สาเหตุก็ได้บอกไปแล้ว4ข้อว่ามีอะไรบ้าง นะบอกถึงเหตุผลที่เราต้องประหยัด ที่เราต้องใช้อย่างคุ้มค่า และสุดท้ายนะครับ นะทั้งสองข้อนี้จะไม่เกิดประโยชน์เลยนะครับจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลยถ้าหากนักเรียน ไม่เข้าไปมีส่วนร่วม นะนักเรียนจะต้องมีส่วนร่วม ในการใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่า นะ ก็ได้พูดให้ฟังไปแล้วว่าใช้น้ำอย่างไรให้ประหยัดใช้ไฟอย่างไรให้ประหยัด แล้วก็ได้รับชมวิดีโอการใช้กระดาษอย่างประหยัดไปแล้วนะครับครูก็ ขอให้นักเรียนคิดนะครับคิด เยอะๆนะครับต้องตระหนักรู้ตระหนักคิด ว่าจะทำอย่างไรให้ใช้ไฟฟ้าใช้น้ำใช้กระดาษหรือว่าใช้ทรัพยากรอื่นๆอย่างประหยัด สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะครับนักเรียนก็นำไปใช้ได้ นะ นักเรียนต้องตระหนักรู้ในใจนะครับตระหนักรู้ในใจก่อน นักเรียนถึงจะปฏิบัติได้ถ้านักเรียนไม่ตระหนักรู้ในใจของนักเรียนนักเรียนคิดไม่เป็น นักเรียนก็จะใช้อย่างฟุ่มเฟือยนะครับเพราะฉะนั้นได้เรียนรู้กันไปในวันนี้แล้วครูก็อยากให้นักเรียนนั้นนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับรู้อย่างเดียวถ้าไม่ลงมือปฏิบัติก็จะไม่เกิดประโยชน์เลย สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ